ลองให้ AI ทำนายผลการแข่งขัน VNL 2025 สนามที่ 2 ของทีมชาติไทย นัดแรก ไทยพบญี่ปุ่น ความเป็นไปได้ โอกาสแพ้สูง ญี่ปุ่นเล่นเร็ว เกมรุกหลากหลาย การบล็อกเหนียวแน่น ทำนายสกอร์ ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต คะแนน 18-25 21-25 17-25 นัดที่ 2 ไทยพบอิตาลี ความเป็นไปได้ โอกาสแพ้สูง อิตาลีมีผู้เล่นระดับโลกอย่างอีโกนุ บล็อกแข็ง เสิร์ฟแรง ทำนายสกอร์ ไทยแพ้อิตาลี 1-3 เซต คะแนน 16-25 25-23 19-25 18-25 ไทยอาจชิงได้ 1 เซต จากจังหวะขุด จังหวะหรือบุกเร็ว นัดที่ 3 ไทยพบเช็กเกีย ความเป็นไปได้ มีโอกาสชนะ เช็กเกียยังใหม่ใน VNL มีรูปร่างดีแต่ประสบการณ์น้อย ทำนายสกอร์ ไทยชนะเช็กเกีย 3-1 เซต คะแนน 25-20 25-22 21-25 25-19 เกมนี้ควรเป็นแมตช์ที่ไทยต้องชนะ นัดที่ 4 ไทยพบบัลแกเรีย ความเป็นไปได้ คู่คี่ที่สุดใน 4 นัด บัลแกเรียมีพลังรุกดี แต่รับไม่แน่น ไทยน่าจะพอสู้ได้ด้วยการเล่นเร็ว ทำนายสกอร์ ไทยชนะบัลแกเรีย 3-2 เซต คะแนน 22-25 25-18 21-25 25-22 15-12 จะเป็นเกมตึงเครียดต้องอาศัยความนิ่งและการจัดตัวสำรองหลักให้แม่น แต่นี่เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้น แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า แล้วทุกคนคิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ